สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวง ดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคม 2565 คลิปนี้เป็นคลิปความรักจัดหนักจัดเต็มของทุกๆราศีนะคะ อยากจะบอกว่าใครที่ผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยหรือวันเดือนปีเกิดแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี ช่อง YouTube Somma Taro ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนาย ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง หากชื่นชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กด comment เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆสำหรับคนโสด คนมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดังนั้นถ้าอยากดูดวงเพิ่มเติมสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ 1 คำถามก็ดูได้ ราคาดูดวง 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท คอนเซปต์ส้มมะพยากรณ์ทุกคำถามมีคำตอบ อยากดูดวงเรื่องไหนทุกใจเรื่องไหนทักแชทมาได้ กรณีโทรคุยเริ่มต้น 299 บาท 20 นาที และถ้าใคร สนใจวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง 239 บาท อยากเสริมดวงเรื่องไหนจัดให้แบบไม่อั้นไม่บวกเพิ่มทุกกรณี แล้วถ้าใครสนใจจุดเทียนมงคลครอบจักรวาลทำพิธีทุกเดือนนะคะ ชุดละ 199 บาท กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีชาวราศีเมถุนดวงความรักประจำเดือนนี้ พฤษภาคมจะเป็นอย่างไร คนเมถุนติดตามรับฟังรับชมกันนะจ๊ะ คนโสดมีโอกาสเจอรักแท้ แต่บางทีอาจจะไม่ได้มีมาคนเดียวนะจ๊ะ สัญลักษณ์ของสองถ้วยคือการได้เจอคนที่ดีที่เคมีตรงกันเกิดความสัมพันธ์ที่ดี ไปไหนไปกันไปด้วยกันแฮปปี้มีความสุขด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็อยากให้ดูกันนานๆ เพราะว่า ไพ่สัญลักษณ์ของเจ็ดถ้วยเป็นความหมายว่าแรกรักเร่าร้อน ใหม่ๆอะไรก็ดีโปรโมชั่นนะ แต่บางครั้งนานวันไปจะเป็นยังไงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนราศีเมถุนนะ เปิดใจรอได้เลย เปิดใจรอได้เลย โอกาสที่จะได้เจอคู่ครองที่ดีมาแน่ๆ และเผลอๆ มีมาให้เลือกด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อน คนที่ดีเก็บไว้ในใจที่เหลือถ้ามันต้องใช้เวลาให้ดูให้ดีว่าสิ่งที่มีอยู่นั้นมันดีจริงๆ หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตา เพราะฉะนั้นหยุดนิ่งรอเวลาช้าหน่อย แต่เน้นชัวร์ยังไงก็ได้เจอคนถูกใจแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จริงๆความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่า สัญลักษณ์ของ7ถ้วยอ่ะ มันเป็นความรัก มันเป็นเซ็กส์ หรือมันเป็นอะไรกันแน่ ความที่ว่ามีตัวเลือกหลายตัว มีตัวเลือกหลายคน ตัวคุณเองหรือเปล่าที่เป็นคนไม่ชัดเจน หรือคนที่เป็นประเด็นกับคุณเป็นคนเลือกเยอะเลือกมาก ความหมายก็คือเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นคนที่สับสน เป็นคนที่ถ้ายังไม่แน่ใจกับอะไรก็จะไม่รีบร้อน อยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละ รอได้หรือรอไม่ได้ ถ้ารอให้ตัดสินใจค่อยเลือกค่อยชัดเจนแบบนั้นคุณรอไหวไหม ถ้าคุณเป็นฝ่ายเลือกคุณให้เวลากับตัวเองกี่วันกี่เดือนกี่ปี หรือถ้าคุณเป็น choice คุณให้เวลาเขากี่วันกี่เดือนกี่ปี คำตอบอยู่ที่ใจของคุณ เพราะต่างคนต่างไม่มั่นใจในกันและกัน ในกรณีคนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วเป็นแฟนกันแล้ว ความหมายไม่ได้แย่ แต่ กรุณาจัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้ถูก เวลางานคือทำงาน เวลาครอบครัวคือเวลาครอบครัว ไม่ใช่ว่างานก็งาน แฟนก็แฟน แล้วมันวุ่นวายปนกันไปหมด ถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญไม่ได้ ความรักจะมีปัญหา บางครั้งบางคู่ต้องห่างกันสักพัก อยู่อย่างเหงาๆเราคงจะได้รู้ ห่างกันไปจะทนได้ไหม หยุดนิ่งเพื่อพิจารณาว่าท้ายที่สุดคำตอบที่อยู่ในใจยังมีกันและกันอยู่หรือเปล่า ไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิก แต่อาจจะห่างกันสักพัก ดังนั้นจัดลำดับความสำคัญของชีวิตให้ดี ไม่งั้นมันจะวุ่นวาย ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง คนตาบอด หรือบำรุงค่าน้ำค่าไฟเสริมดวงนะคะ ราศีกุม ดวงความรักเดือนพฤษภาคม 2565 คนโสดคนไม่ชัดเจนและคนมีแฟนแล้วจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่คนโสดกันก่อน ทำไมเจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอแบบนี้ล่ะ คนโสดเจ้าชู้หลายใจไม่รู้จักพอนะ ทำไมเสน่ห์แรงอย่างนี้ แล้วบางทีคุณเองก็โอ้โห ใช่ย่อยเหมือนกันนะ ถ้ายังไม่พร้อมจะหยุดอยู่ที่ใครละลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะ คนราศีตุลนี่ก็เจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่นะ รู้ตัวใช่ไหม หรือว่าเถียง หรือว่าจะเถียง เพราะว่า ไพ่เก้าถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของคนไม่รู้จักพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอ่ะ มันมากับไพ่ The Judgment น่ะ ถูกไหม ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะรักใครจริงๆจังๆสักคนลันลาไปก่อนนะคะ ยังไม่เจอคนที่โดนใจจริงๆ แล้วตัวคุณเองก็ยังไม่เปิดใจพร้อมที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตจริงๆก็โอเค ไม่ว่ากัน สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ สนุกสนานลันลาไปก่อน แต่กรณีคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนเพราะว่าคุณเจ้าชู้ หรือคุณไปคบอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้ว ดูดีๆ ไม่งั้นจะมีปัญหา เพราะว่าอะไร ผลของการกระทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องไม่หลอกตัวเองนะ กรณีที่คุณเป็นคนเจ้าชู้อันเนี้ยแล้วคุณเป็นคนไม่ชัดเจนเอง คุณเองต้องยอมรับในผลกรรมนะ คนราศีตุลนะ แต่ในกรณีที่คุณไปคบคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว อันนั้นเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยว่ามันโอเคหรือเปล่าล่ะ การที่ไม่ชัดเจนอ่ะ เราไปเป็นเมียน้อยเขา ไปเป็นคนในความลับของเขาอย่างเงี้ย คุณแฮปปี้ไหม เพราะฉะนั้นอยู่ให้ห่างไกลจากคนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอดีกว่าไหม แล้วผลของการกระทำที่ผ่านมากับคำพูดที่เขาให้สัญญากับคุณน่ะ ถ้ามันสวนทางกันคุณพยายามนะ เอาตัวเองออกมาเถอะ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ส่วนในกรณีที่โสด ไม่ใช่สิ คนกรณีที่มีคู่ คนที่มีคู่ไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิก ครองคู่กันไป แฮปปี้ มีความสุข ก่อนหน้านี้ถ้ามีอะไรต้องเคลียร์กัน เคลียร์ให้จบ ถ้ามันหาจุดตัดจุดกึ่งกลางระหว่างกันได้ไปต่อ หรือมันมีอะไรที่อึดอัดอยู่ในใจ เป็นทุกข์ เครียดวิตกกังวล ถึงเวลาต้องเคลียร์ ถึงเวลาต้องสะสาง เคลียร์กันแล้วสบายใจ พูดกันแล้วสบายใจ คนราศีตุลเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเองมีเสน่ห์แรงนะ คุณอาจจะนอกลู่นอกทางอ่ะ เพราะว่าไพ่ความเจ้าชู้มันขึ้นกับคนทั้ง3สถานะ ดังนั้นคนมีครอบครัวแล้วยับยั้งชั่งใจให้อยู่ เราจะไม่นอกใจแฟนนะ เพราะว่าผลกรรมบางทีมันจะย้อนกลับมาที่เรานี่แหละ ทุกข์เอง ลำบากใจเอง รู้สึกผิดเอง เพราะฉะนั้นอยู่ในศีลในธรรมจะดีที่สุด ทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพ ทำบุญที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์เป็นการเสริมดวง แล้วทุกอย่างจะดี เสน่ห์แรงแต่เราไม่เจ้าชู้ คนราศีตุลทุกสถานะ อย่าเจ้าชู้นะ สวัสดีค่ะ ราศีกุมดวงความรักเดือนพฤษภาคมว่ายังไง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ เดี๋ยวเรามาดูกันคนโสดว่ายังไงจ้า บ้าการบ้างานอีกแล้วหรอ บ้าการบ้างานอีกแล้วหรอ ถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีใครบางทีมันชอบแกล้งนะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครบางทีมันก็ชอบแกล้งนะ คนราศีกุมบอกไม่เอาอ่ะ ยังไม่อยากสนใจความรัก อยากจะบ้าการบ้างาน อยากประสบความสำเร็จ อยากมีชื่อเสียง อยากสร้างอนาคตก่อน จริงๆงานก็ปังปุริเย่นะ คนราศีกุมอ่ะ งานก็ปังปุริเย่ตอบโจทย์ตามเป้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องงานนะ วิวาสายฟ้าแลบอยู่ดีๆเจอคนถูกใจโดยที่ไม่คาดฝัน ฟ้าผ่าเปรี้ยง ฟ้าผ่าเปรี้ยงได้เจอแล้วบุพเพสันนิวาสอ่ะ บทจะเจอจะเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวจะเจอกันแบบกระทันหัน เพราะฉะนั้นคุณพร้อมหรือเปล่าที่จะเปิดใจรักใครจริงๆจังๆสักคน รักครั้งนี้มาแบบปุบปับฉับพลันถึงขั้นตัวคุณเองก็เสียหลักได้ แต่คนคนนี้ดี หน้าตาดี รูปร่างดี หน้าที่การงานดี ประสบความสำเร็จดี คนมันจะเจอยังไงก็หนีไม่พ้น คุณหนีไม่พ้นหรอกนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนเพราะอะไร เพราะว่าหลอกตัวเองหรือเปล่า ความหมายของไพ่ความจริงถูกปรากฏ ความจริงถูกเปิดเผย จริงๆ คนราศีกุมภ์ทั้งสถานะมีคู่ และสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย กรณีที่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นต้องระมัดระวังให้มากเลยนะ เพราะช่วงนี้จะถูกจับจ้องจะถูกจับผิด คุณโกหกเขาหรือเขาโกหกคุณระวังให้ดี แต่ในกรณีที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกำลังดูใจกันไปไม่มีสถานะเนี่ยวันหนึ่งความลับจะถูกเปิดเผย อาจจะเป็นมนุษย์เจ้าสำราญที่ไม่พร้อมจะรับผิดชอบชีวิตใคร หรือคุณไปเจอความลับอะไรบางอย่างของคนคนนั้น แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหว คุณไปหาคนใหม่ คุณสนใจคนอื่นน่าจะดีกว่าจะไม่เสียเวลาชีวิตแบบนั้นก็เป็นได้ แต่ในกรณีราศีกุมที่มีคู่แล้วเนี่ยเป็นประเด็นน่าห่วง ความจู้จี้ ความจู้จี้ ความจุกจิก ความไม่ได้ดั่งใจ รวมไปถึงเรื่องของความคาดหวังอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวแฟนหรือในตัวคนรัก รวมไปถึงเรื่องของความลับที่ปิดบังอะไรกันอยู่ มันจะโป๊ะแตก มันจะถูกเปิดเผย แล้วสัญลักษณ์ของไพ่ The Tower มันเป็นไพ่บ้านแตก เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ต่อให้ความจริงนั้นจะถูกเปิดเผยในทางที่ไม่ดีก็ตามแต่ แต่จงหันหน้าเข้ามาคุยกัน ถ้ายังอยากจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันอย่าใช้อารมณ์ เพราะถ้าใช้อารมณ์จบเลิกแน่นอน1,000,000%เพราะฉะนั้นถามใจตัวเองดีๆ ก่อนจะใช้อารมณ์ทำบุญที่เกี่ยวกับการซ่อมสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารศาสนสถานเป็นการเสริมดวง สนใจอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดหัวใจ และจะดูดวงส่วนตัว 1 คำถามด้วยไพ่ยิปซี 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท เพจ Facebook Somma Taro นะคะ สวัสดีค่ะ